ทึ่งข้ามแดนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของครอบครัวคนตัวสูงที่สูงที่สุดในโลกเรียกว่าทุบสถิติค่ะ ลักษณะทางกายภาพของผู้คนเป็นสิ่งที่กำหนดไม่ได้นะคะแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องอยากให้ลูกหลานตัวสูงๆกันทั้งนั้นแต่จะเป็นอย่างไรค่ะหากครอบครัวของเราเป็นคนที่สูงมากๆและก็มากที่สุดในโลกด้วยค่ะ โดยเมื่อวันที่ 17 เมษายนนะคะมิลเลอร์ก็รายงานเรื่องราวของครอบครัวเจ้าของสถิติเป็นครอบครัวที่สมาชิกมีส่วนสูงเฉลี่ยสูงที่สุดในโลกของ Guinness Book Record ค่ะ โดยครอบครัวของแท็บนะคะจากเมืองเอสโกรัฐมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาซึ่งมีสมาชิก 5 คนด้วยกันค่ะซึ่งก็มีส่วนสูงเฉลี่ยสูงถึง 6 ฟุต 8.03 นิ้วหรือว่าราว 207 เซนติเมตรและเมื่อนำความสูงของสมาชิกทุกคนในบ้านมารวมกันก็จะมีความยาวมากเป็นครึ่งหนึ่งของสนามเทนนิสด้วยค่ะตามรายงานค่ะก็ระบุว่าครอบครัวของแท็บขึ้นแท่นเป็นครอบครัวที่สูงที่สุดในโลกโดยสมาชิกที่สูงที่สุดก็คืออดัมแท็บลูกชายคนเล็กวัย 22 ปีซึ่งเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลกับส่วนสูง 222.5 เซนติเมตร ส่วนซาวาน่าแท็บค่ะแบงค์ฟริลค่ะลูกสาวคนโตวัย 24 ปีก็มีความสูงรองลงมาที่ 207.2 เซนติเมตร ขณะที่ทางด้านของมอลลี่สตรีทค่ะลูกสาวคนรองวัย 24 ปีมีความสูง 201 เซนติเมตรแน่นอนว่าส่วนสูงของ 3 พี่น้องเป็นผลพวงมาจากยีนเด่นจากพ่อแม่โดยสกอตสูง 207.2 เซนติเมตรและคริสซี่ซึ่งสูงน้อยที่สุดในบ้านอยู่ที่ความสูง 192 เซนติเมตร โดยในปี 2563 แพทย์หญิงแอนนาซูโดค่ะเดินทางไปวัดส่วนสูงครอบครัวของแทบเพื่อประเมินว่าจะทุบสถิติได้หรือไม่โดยสมาชิกแต่ละคนค่ะก็ต้องวัดส่วนสูง 3 ครั้งในช่วง 1 วัน 2 ครั้งเป็นการวัดส่วนสูงขณะยืนตรงและ 1 ครั้งวัดขณะนอนราบแต่ว่าความสูงของพวกเขานะคะก็มาพร้อมกับความเจ็บปวดในด้านต่างๆโดยทางด้านของซาวาน่านะคะเขาบอกว่าฉันเป็นคนที่ตัวสูงมาตลอดแต่ก็ยังสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแบบ 4 เซนติเมตรใน 1 เดือนเท่านั้นและนั่นก็ส่งผลให้ฉันมีรอยแตกลายที่หลังขาพี่น้องตระกูลแท็บแต่ละคนตระหนักดีว่าพวกเขาสูงผิดปกติมาตั้งแต่เด็กและโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงอย่างต่อเนื่องตัวอย่างก็เช่นสกอตผู้เป็นพ่อกล่าวว่าตอนที่ตนเองอยู่ชั้นเกรด 1เขาก็มีความสูงมากกว่าคุณครูแล้วแต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการมีส่วนสูงมากกว่าปกติทำให้พวกเขากลายเป็นจุดสนใจในที่สาธารณะพวกเขามักจะถูกจ้องมองด้วยสายตาแปลกๆอยู่เสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนพวกเขาก็สูงกว่าคนอื่นๆมาโดยตลอดยกเว้นการพบเจอกับนักบาสเกตบอลเป็นบางครั้งจึงไม่ต้องแปลกใจที่ทั้ง 3 คนได้เข้าร่วมทีมบาสเกตบอลและทีมวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัย จากนั้นนำส่วนสูงของสมาชิกครอบครัวแท็บมาหาค่าเฉลี่ยหลังรู้ผลประเมินครอบครัวของแท็บตื่นเต้นมากที่กินเนสรับรองว่าเป็นครอบครัวที่สูงที่สุดในโลก พี่สาวของผมโทรมาหาครอบครัวและบอกว่าเราได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการแล้ว ทุกคนตื่นเต้นมากและมันยากที่จะเชื่อ โดยอดัมกล่าวค่ะ ขณะที่ครอบครัวแท็บหวังว่าการได้รับการยอมรับจากทั่วโลก จะได้รับการช่วยชดเชยข้อเสียที่มาพร้อมกับความสูง ซึ่งเพื่อนๆและญาติต่างภูมิใจในตัวเรามาก และชอบที่จะอวดว่ารู้จักเจ้าของสถิติโลก ในอีกมุมหนึ่งค่ะ พี่น้องแท็บได้เรียนรู้ที่จะยอมรับพันธุกรรมของตนเอง และใช้ความสูงเป็นหัวข้อในการสนทนาและให้ความรู้แก่ผู้อื่น ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าความสูงของพวกเขาเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตตลอดหลายปีที่ผ่านมา จงมีความสุขและอิสรภาพในการอ้าแขนรับตัวตนที่คุณเป็น
ทึ่งข้ามแดน